เสียงสืบสวน นิยายเสียงจากเรื่องจริง มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดบางอย่าง เพื่อไม่ให้กระทบถึงบุคคลในข่าว ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันค่ะ ลพบุรีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ยังเป็นเมืองเงียบที่เวลาเดินช้ากว่ากรุงเทพ หมอกเช้าปกคลุมหลังคาบ้านเก่า ถนนยังชื้นจากน้ำค้าง เสียงจักจั่นแผ่วเบาอยู่ในสวนมะม่วงหลังศาลของจังหวัด ท่ามกลางความสงบ ดวงวิญญาณของความสูญเสียกำลังลอยตามหญิงคนหนึ่ง ดารินภักดีวุฒิ หญิงวัย สี่สิบแปด ปี เศรษฐีนีผู้เคยมีเสียงหัวเราะดังไปทั่วบ้าน แต่วันนี้ดวงตาของเธอขุ่นมัว เหมือนคนที่ลืมวิธีมีความสุขไปแล้ว ทุกคืนเธอยังคงลืมตาในความมืด ฟังเสียงรถแล่นผ่านนอกบ้าน และหวังลึกๆว่าเสียงนั้นจะเป็นรถที่ลูกชายของเธอเคยขับกลับมาบ้าน แต่เขาไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว นนท์ภักดีวุฒิ ลูกชายวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ทั้งบ้านภักดีวุฒิภูมิใจ เขาเป็นเด็กหนุ่มอัธยาศัยดี เก่งเรื่องงานกล้อง ฝันอยากเข้าวงการภาพยนตร์ เป็นความฝันที่ดารินสนับสนุนสุดหัวใจ คืนเกิดเหตุ สามชั่วโมงก่อนหน้านี้ คืนที่ฝนตกพรำ ลมเย็นพัดกลิ่นไอดินเข้ามาในบ้าน ดารินกำลังนั่งทำบัญชีอยู่ในห้องทำงาน เธอยังจำได้ดีว่าได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านปิดเบาๆ เมื่อลูกชายออกไปทำงานถ่ายวิดีโอให้เพื่อน ที่โรงงานร้างในเขตอุตสาหกรรม แม่ครับ เดี๋ยวผมไปแป๊บเดียวนะ ไม่ดึกมาก เสียงนนท์สดใสเหมือนปกติ แต่ไม่รู้ทำไม ดารินกลับรู้สึกหน่วงๆในอก เหมือนลางบางอย่างเตือน โดยไม่รู้สาเหตุ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก เจ้าหน้าที่ตำรวจปลายสายพูดช้า เสียงสั่น คุณแม่ครับ มีเหตุร้ายกับลูกชายคุณแม่ ขอให้มาโรงพยาบาลด่วนที่สุดครับ ดารินจำได้ว่า โลกหมุนช้า เหมือนเวลาที่กำลังแตกตัวเป็นเศษแก้ว เธอคว้ากุญแจรถทั้งน้ำตา แม้ไม่แน่ใจว่าจะมองถนนได้หรือไม่ ที่เกิดเหตุ ข้างทางเปลี่ยวหลังเขตอุตสาหกรรมลพบุรี นนท์ถูกพบในสภาพถูกทำร้ายรุนแรง กระดูกซี่โครงหักหลายจุด รอยฟกช้ำลามไปทั่วหน้า มีรอยรองเท้าหลายคู่ เหมือนถูกทำร้ายจากหลายคน และท้ายที่สุดเขาถูกทิ้งไว้ข้างถนนแบบไม่คิดจะช่วยเหลือ แพทย์ฉุกเฉินกระซิบ ถูกซ้อมอย่างหนักครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งแถวนี้ เมื่อดารินถามว่า ใครทำลูกดิฉันเหรอคะ คุณตำรวจไม่กล้ามองหน้าเธอ เพราะคำตอบคือ ผู้ต้องสงสัยเป็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง แต่หลายคนมีเส้นสายในพื้นที่ครับ สี่วันหลังศพถูกพบ ดารินได้ยินข่าวลือจากอาสามูลนิธิผู้เห็นศพคนหนึ่ง เหมือนถูกลากขึ้นรถก่อนนะครับ พวกเด็กแว้น แก๊งที่มีผู้ใหญ่หนุนหลังน่ะ ชอบจับเหยื่อไปซ้อมโชว์ พวกในบ่อนแถวนั้น เธอไปถามตำรวจ แต่กลับได้คำตอบว่า หลักฐานยังไม่พอครับ ต้องรอผลสรุปก่อน เธอรู้ได้ทันที มันไม่ใช่ว่าหลักฐานไม่พอ แต่มันคือคนที่มีอำนาจกำลังบล็อกคดีลูกของเธออยู่ หลังงานศพลูก เธอมีอาการสิ้นหวังเรื้อรัง นอนไม่หลับ น้ำหนักลด ความเศร้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนเงาตามตัว ความรู้สึกผิดกัดกินใจ ราวกับเสียงในหัวกระซิบว่า ลูกไม่ควรตาย ถ้าแม่ดูแลเขาดีมากพอ แม้เกรียงไกร อดีตสามีจะพยายามดูแลเธอ แต่เขาเองก็รับมือไม่ไหว กับความมืดที่ปกคลุมจิตใจของดาริน ผู้ต้องหาคดีฆ่านนท์มีสี่คน หัวหน้าแก๊งคือกสิดิษฐ์ เด็กหนุ่มที่โตมากับครอบครัวราชการ และมีเส้นสายบางอย่างที่คนในเมืองรู้กันดี ตำรวจบางคนพูดกับดารินว่า สู้คดีไปให้สุดนะครับ แต่มันก็แล้วแต่ดวงเหมือนกัน คำว่าแล้วแต่ดวงทำให้เธอรู้สึกว่าความยุติธรรมของเมืองนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ และในช่วงเวลาที่เธอพยายามเข้มแข็ง ก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น มีชายคนหนึ่งเข้ามาพูดกับเธอ เขาเป็นชายวัยกลางคน ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ ชื่อวิชาญ เขากระซิบว่า คดีนี้มีคนบงการอยู่เบื้องหลัง คุณดารินอย่าปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปนะ แต่วิชาญก็หายตัวไปในวันต่อมา เหมือนไม่เคยมีตัวตนมาก่อน ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ลานหน้าศาลยังอาบด้วยลมเย็น และเสียงคนที่เดินไปมาทั่วพื้นที่ ดารินเดินลงจากรถวอลโว่สีเข้ม มือเธอสั่นตลอดเวลา รู้สึกเหมือนมีบางอย่างหนักอึ้ง ทับอยู่บนอก กลิ่นกาแฟและกลิ่นข้าวต้มจากร้านอาหารข้างศาลลอยมากับลม คนที่มาคดีอื่นๆนั่งกินข้าวพูดคุยกันเหมือนวันที่แสนจะธรรมดา แต่ไม่ใช่สำหรับเธอ เพราะที่โต๊ะแถวในสุดเธอเห็นกสิดิษฐ์เด็กหนุ่มผู้ต้องหาคดีฆ่าลูกชายของเธอ เขานั่งกินข้าวต้มอย่างสบายใจแต่งตัวเรียบร้อย ผมแปรงลู่เหมือนเตรียมถ่ายรูป เพื่อนๆในแก๊งหัวเราะกันคิกคัก โลกของดารินหมุนช้าลงทันที ขาของเธอหนักอึ้ง เหมือนยืนเหยียบอยู่ในดินโคลน เสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจ ที่เต้นรัวจนรู้สึกเจ็บหน้าอก กสิดิษฐ์เงยหน้าขึ้นสบตาเธอเขายิ้มและพูดเสียงนิ่งเย็น เรื่องนี้จบแล้วนะครับเคลียร์กับอัยการเรียบร้อยแล้วแม่ โลกของดารินเหมือนหยุดหมุนในวินาทีที่กสิดิษฐ์เอ่ยประโยคนั้นออกมา คำว่าแม่ถูกใช้ด้วยน้ำเสียงที่เยาะหยัน เขาไม่ควรเรียกเธอแบบนั้นเลย มันเหมือนโดนหมัดหนักๆชกเข้าที่กลางหัวใจ น้ำตาของดารินไหลออกมาเองโดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอหันหน้าหนีเดินออกจากร้านแต่เสียงในหัวกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงลูกชายเสียงตำรวจที่พูดว่าแล้วแต่ดวง เสียงวิชาญที่เตือนว่ามีคนบงการ ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในห้องมืดที่หาทางออกไม่เจอ และในตอนนั้นเองที่เธอรู้สึกบางอย่าง บางอย่างที่เหมือนจะถูกบีบคั้นมานานหลายเดือน มันกำลังจะระเบิดออกมา ร้านอาหารที่เต็มไปด้วยผู้คน กลับเงียบงันในความรู้สึกของเธอ กลิ่นข้าวต้มร้อนๆมลายหายไปสิ้น เสียงช้อนกระทบถ้วยถูกกลืนไปจนหมด ดารินได้ยินเพียงเสียงหัวเราะของเด็กหนุ่มตรงหน้า เป็นเสียงหัวเราะที่เหมือนกำลังบอกว่า เขาจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น อกของเธอร้อนเผาเหมือนถูกเผาจากข้างใน มือนั้นสั่นไม่ใช่จากความโกรธเพียงอย่างเดียว ความสูญเสียที่ไม่มีที่ให้ระบายออกมานานหลายเดือน ทุกอย่างประดังเข้ามาในหัวพร้อมกันจนหายใจไม่ออก กสิดิษฐ์ยังคงมองเธอสายตาของคนที่ไม่เคยคิดว่าความผิดของตัวเองนั้นมีน้ำหนักมากพอให้รู้สึกผิด เขาหยิบช้อนขึ้นอีกครั้ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ แม่ก็ทำใจนะครับคนมันดวงถึงฆาต ประโยคนั้นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความอดกลั้นในจิตใจของดารินพังทลายลง ภาพทุกอย่างพร่าเรือนร่างของกสิดิษฐ์เบลอจางไปเหมือนเงาในกระจก แต่เสียงของนนท์กลับดังขึ้นชัดเจนแทนที่ในหัวของเธอ แม่ แม่ผมเจ็บครับแม่ ดารินหอบหายใจแรง จนเกรียงไกรที่ยืนห่างออกไป เริ่มขยับเข้ามาใกล้ แต่ก็สายไปหนึ่งก้าว มือของเธอค่อยๆเอื้อมเข้าไปในกระเป๋าสะพาย ปลายนิ้วแตะโลหะเย็น สิ่งที่เธอพกติดตัวมาตลอดหลายเดือน เพราะกลัวว่าจะถูกข่มขู่ หรือถูกทำร้ายระหว่างตามเรื่องคดี เธอไม่ได้ตั้งใจจะใช้มัน แต่เพราะเธอรู้สึกว่า ต้องปกป้องลูกชาย แม้ว่าเขาจะไม่อยู่แล้วก็ตาม กสิดิตหัวเราะอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆ ที่กลายเป็นประกายไฟสุดท้ายในเชื้อเพลิงที่สุมมานาน ดารินดึงปืนพกออโตเมติกจุดสองสองออกมา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินกว่าที่จะคิด เธอไม่ได้เล็ง เธอไม่ได้คำนวณ มันเป็นการระเบิดอารมณ์ที่สะสมมานานเกินทน วินาทีนั้น เสียงลมหายใจของเธอเงียบลง แล้วมีเพียงเสียงเดียวที่ก้องสะท้อน เสียงปืนห้าครั้ง สะท้านทั้งลานหน้าศาล ไม่นาน ผู้คนวิ่งแตกตื่น จานข้าวตกแตกบนพื้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบทิศ เกรียงไกรพุ่งไปคว้าปืนจากมือของเธอ แต่ดารินยืนแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น กสิดิตทรุดลงบนพื้นหินหน้าร้านอาหาร เลือดซึมผ่านเสื้อเชิ้ตสีอ่อน สายตาตกใจ ผสมความเจ็บปวด และสิ่งที่เจ็บที่สุดสำหรับดาริน คือเธอไม่ได้รู้สึกโล่งใจเลยสักนิด มือเธอสั่น แต่ใบหน้ากลับนิ่งงัน เหมือนคนที่ผ่านจุดแตกสลายมานาน จนไม่เหลืออารมณ์อื่นใดให้แสดงออกอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ศาลและตำรวจรีบเข้ามากดตัวเธอลงกับโต๊ะ เสียงตะโกนดังวุ่นวาย แต่ดารินกลับยืนนิ่งเหมือนคนหมดเรี่ยวแรง เธอมองมือของตัวเองที่ยังมีคราบเขม่าวปืนติดอยู่ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างเงียบๆ หลังจากเสียงโกลาหลที่ไม่มีใครคาดคิด โลกก็กลับมาเงียบอีกครั้ง ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงครึ่งนาที แต่ผลของมันจะตามหลอกหลอนดารินไปทั้งชีวิต เมื่อทุกคนถูกควบคุมและพาตัวเข้าห้องพิจารณาคดี แสงไฟนีออนบนเพดานส่องให้เห็นเธอนั่งตัวสั่น แต่ใบหน้าเหมือนไม่เหลือพลังชีวิตอีกแล้ว ผู้พิพากษามองเธอด้วยสายตาหนักอึ้ง คุณดาริน ทำไมถึงทำเช่นนี้ เสียงของเธอเบา ราวกับคนหมดแรง ดิฉันไม่เหลือใครแล้วค่ะท่าน ศาลสั่งจำคุกเธอหกเดือนฐานละเมิดอำนาจศาล เธอได้รับการประกันตัวในคดีพยายามฆ่ากสิดิษฐ์รอดชีวิตแต่ต้องรักษาตัวอีกนาน ข่าวกระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วลพบุรีบางคนเห็นใจเธอ บางคนตำหนิเธอ บางคนพูดว่าคดีนี้มีเงาใหญ่กว่าเด็กวัยรุ่นอายุสิบแปดคนนี้มาก เกรียงไกรนั่งมองดารินในห้องขัง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาพูดเบาๆ พี่ขอโทษ พี่ปกป้องเธอไม่ได้เลย เธอยิ้มอ่อนๆแล้วพูดว่า มันสายไปแล้วค่ะพี่เกรียงไกร ขอแค่ให้ลูกเราหลับให้สบายก็พอแล้ว เสียงลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาเอื่อยๆ ในคืนนั้น ดารินข่มตาหลับได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน แต่ในโลกภายนอก ความจริงบางอย่างยังคงซ่อนอยู่ และเรื่องของคดีนี้ยังมีใครบางคนกำลังติดตามอย่างต่อเนื่อง จบบริบูรณ์